การพัฒนาพันธุ์ข้าวผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยย้ำว่าอาจจะถึงมิติที่ทางหน่วยงานราชการเนี่ยลงมาใกล้ชิดกับเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ยในการให้ความรู้นะครับให้วิทยาการใหม่ๆแล้วก็ให้คำแนะนำสุดท้ายครับพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ตามก็ยังขอบคุณท่านรัฐมนตรีพลังงานนะครับที่ยังช่วยตรึงราคาค่าไฟไม่ให้สูง เกินไป นะครับยังช่วยลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับถึงราคาน้ำมันที่ไม่ได้ไปส่งผลให้ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนเนี่ยสูงขึ้นนะครับขอบคุณมาชาวบ้านก็ฝากขอบคุณมานะครับแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานของท่านในส่วนของผมเองที่จะเกี่ยวข้องที่อยากจะอภิปรายในเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ ซึ่งขอบคุณทางกระทรวงเกษตรนะครับที่ได้ให้ความสำคัญ นะครับจากใน เล่มงบประมาณต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าท่านก็ได้ จัดสรรงบประมาณในการที่จะ ช่วยลดต้นทุนการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรส่วนต่อมาก็คือเรื่องของการที่ งบประมาณเรื่องของข้าวครับท่านประธานเรื่องของกรมการข้าวเนี่ยก็มีเพื่อนสมาชิกอภิปรายไปหลายส่วนนะครับเรื่องของการพัฒนาพันธุ์ข้าวผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยย้ำว่าอาจจะถึงมิติที่ทางหน่วยงานราชการเนี่ยลงมาใกล้ชิดกับเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ยในการให้ความรู้นะครับให้วิทยาการใหม่ๆแล้วก็ให้คำแนะนำ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมลงไปพื้นที่นะครับเขาก็พร้อมที่จะ ทำตาม นโยบายของรัฐบาลหรือว่าส่วนราชการ แต่ที่ผ่านมาครับด้วยด้วยความเคยชินนะครับเมื่อมีใครมาบอก ชาวนาก็ปลูกเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม แล้วก็จะส่งผลให้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยหนึ่งก็ผลผลิตได้น้อยนะครับแล้วก็ราคาก็สู้ กับ อของต่างชาติไม่ได้นะครับเพราะต้นทุนเราสูงกว่า นะครับอยากให้กรมการข้าวนะครับได้ได้จัดสรรงบประมาณในเรื่องการ ส่งเสริมพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวของไทยเองเนี่ยที่มีหลาย หลายกลุ่มองค์กรนะครับที่ได้ได้พัฒนาส่วนของงบกลางเนี่ยผมเห็นในในสิบสองข้อที่ท่านนั่นไว้เนี่ยผมว่าเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยฝากรัฐบาลช่วยกรุณา เผื่อในกรณีเลวร้ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับเพราะว่าวิกฤตบางครั้งถ้าเขาไม่เดือดร้อนเนี่ยผมว่าเกษตรกรก็คงไม่ได้มาเรียกร้องขอให้ช่วยเหลือแต่เราก็ต้องเผื่อไว้ครับเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งวิกฤตมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่ได้มีการ เตรียมการอย่างดีอย่างน้อยนะครับผมว่าเราจะช่วยในเรื่องของปุ๋ยยาค่าเก็บเกี่ยว ก็ได้นะครับอย่างน้อยผมอยากให้ท่านได้ได้เตรียมการตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องของการลดทุนต้นทุนเรื่องของใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ก็อยากจะให้ทางกระทรวงพลังงานนะครับโดยกองทุนอนุรักษ์พลังงานเนี่ยด้วยช่วยส่งเสริมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกร ในการลดต้นทุนค่าน้ำค่าน้ำมันนะครับค่าไฟที่ต้องไปจ่ายในการสูบน้ำเข้าทำนาอันนี้ก็จะเป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับสุดท้ายครับพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ตามก็ยังขอบคุณท่านรัฐมนตรีพลังงานนะครับที่ยังช่วยตรึงราคาค่าไฟไม่ให้สูง เกินไป นะครับยังช่วยลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับถึงราคาน้ำมันที่ไม่ได้ไปส่งผลให้ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนเนี่ยสูงขึ้นนะครับขอบคุณมาชาวบ้านก็ฝากขอบคุณมานะครับแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานของท่านแล้วก็ หวังว่าท่านทางรัฐบาลนะครับจะได้ใช้งบประมาณ ประจำปีสองพันสิบเก้าอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ